สวัสดีพี่น้องชาวมือสองเช่นเคยนะครับ อยู่กับผม AE23 อยู่ในช่องมิกกี้พาเพลินเดินชมรถนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกเหมือนเดิม จะเป็นในส่วนของ Toyota Vios ปี 2013 คันนี้เป็น 1.5e นะครับออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นชัดๆในส่วนหน้านะครับ จะเป็นในส่วนของไฟหน้า Multi Reflector ตัดด้วยกระจังหน้าโครเมียมที่มีสีเมทัลลิกอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีชุดไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับมีให้นะครับ แล้วก็ตัวบอดี้เนี่ยเป็นสีดำทำให้รถดูเด่นมีสง่าราศีครับดูดุขึ้นมาทันทีนะครับ ผมไล่ดูก่อนเลยครับ อย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยในส่วนของด้านข้างจะเป็นในส่วนของ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ 15 มาพร้อมยาง Bridgestone ปี 19 นะครับล้อแม็กขอบ 15 ล้อแม็กเดิมนี้มาจากเดิมจากโรงงานเลยนะครับล้อแม็กนี้เป็นเดิมจากโรงงานนะครับโอเคเดี๋ยวเราไล่กันในส่วนของบอดี้ด้านข้างไปก่อนนะครับ บอดี้ด้านข้างค่อนข้างสวยงามค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็เรามาถึงส่วนท้ายแล้วนะครับ ส่วนไฟท้ายจะเป็น multi reflector เหมือนกันนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว E และรับรองว่ารถคันนี้เป็นตัว E แน่นอน 100% นะครับ ไฟท้าย multi reflector เหมือนกันนะครับ มือจับคันนี้ได้มือจับเป็นโครเมียมนะครับทั้ง 4 บานเลยนะครับ ถ้าอย่างที่ลูกค้าเห็นตั้งแต่ทีแรกนะครับคันนี้ได้มือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถแล้วเปิดตัวรถให้ดูก่อนนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ภายในของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แต่ได้เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะ ให้ดูก่อนนะครับ สีในกล้องอาจจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ คอนโซลเป็นเบาะเป็นสีดำนะครับ ไล่จากออปชันด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากปุ่ม กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเหมือนเดิมนะครับ ล็อกไฟฟ้า ล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเลยขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นก้านสีดำนะครับ จะไม่ใช่โครเมียมเหมือนด้านนอกนะครับ คันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ปุ่มพับไฟฟ้าอยู่นี่นะครับ มีไฟตัดหมอก ปุ่มไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ สักครู่ครับ คันนี้ได้แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ในส่วนของมีส่วนของพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ข้างคนขับอีกเช่นเคยนะครับ นี่แอร์แบ็กนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถสักครู่นะครับ คันนี้กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับสองปุ่มนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Vios นะครับ โอเค ขออนุญาตสตาร์ทสักครู่ครับ โดย โฉมนี้นะครับ พวก จอแสดงผลต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับพวกรอบความเร็วเกียร์นะครับการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ตรงกลางนะครับคันนี้รถปี 2013 แต่ไมล์อยู่แค่170,000ถือว่าไม่เยอะนะครับ อยู่ที่170,000นะครับ ผมไม่ดูก่อนเลยในส่วนนี้จอแสดงผลจะอยู่ด้านบนเนี่ยครับด้านบนปุ่มฉุกเฉินช่องแอร์อะไรพวกนี้อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ไล่ออปชันลงมานะครับปุ่มฉุกเฉินปุ่มปรับนาฬิกาปรับทิปนะครับในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับ เครื่องเล่นวิทยุนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์นะครับ แอร์ก็มีปรับพัดลมปรับ การปรับโหมดนะครับแล้วก็ความเย็นนะครับเราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของการปรับการดูดอากาศนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือจุด AUX เสียบตรงนี้นะครับแล้วก็จุดชาร์จไฟมีให้ตรงนี้นะครับอยู่ที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ ออปชั่นของ Vios ตัวนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะครับอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ กล้องบางทีมันมุมมันแคบอะเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ สองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็มีนะครับก็วางแก้ววางอะไรได้นะครับ ผมพาไปดูต่อในส่วนของห้องโดยสารนะครับว่าห้องโดยสารคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวลูกค้าตามผมมาเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูในห้องโดยสารกันบ้างนะครับห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะผ้าอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คอนโซลภายในเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ได้เด่นๆก็คือได้พรมกระดุมมาด้วยนะครับได้พรมกระดุมนะครับมีผ้ายางแล้วยังมีพรมกระดุมให้อีกนะครับ สไตล์ก็จะมีที่วางของตรงนี้นะครับตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวของตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฝาท้ายนะครับว่าฝาท้ายคันนี้จุอะไรได้บ้างนะครับสักครู่ครับ เรามาถึงในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็ คันนี้นะครับ กว้างขวางนะครับเก็บของได้เยอะนะครับยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีครบนะครับถุงเครื่องมือมียางอะไหล่มีแม่แรงจะอยู่ ใต้เบาะข้างคนขับนะครับคันนี้นะครับคันนี้ใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้ประมาณ2ใบนะครับที่เป็นเบาะกระเป๋าแบบท่องเที่ยวประมาณสัก20โลนะครับได้ประมาณ2ใบเนาะประมาณนี้ครับก็ขนาดค่อนข้างกว้างครับแล้วก็ลดราคาประหยัดนะเดี๋ยวเรื่องราคาเราคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ไล่ไปดูในส่วนต่างๆนะครับคันนี้ได้สปอยเลอร์ที่เป็นทรงตูดเป็ดด้วยนะครับได้สเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตหน้านะผมลืมแจ้งไปนะครับในส่วนนี้ได้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับขนาดเครื่อง 1,500 ซีซีหรือความจุ 1.5 ลิตรเนี่ย สวยไหมนะครับเดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับสักครู่ เรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ได้ออปชั่นพิเศษนะครับในส่วนของห้องเครื่องจะได้ค้ำหน้ามาด้วยของ Ultra Racing นะครับค้ำหน้าของ Ultra Racing เห็นไหมครับ ค้ำโช้คหน้านะครับก็ สวยงามดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไล่ให้ดูห้องเครื่องก่อนว่าห้องเครื่องผมเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีรอยน็อต แกะน็อตอะไรนะครับเป็นรถเดิมทั้งหมดเลยนะครับให้ดูก่อนนะครับเนี่ยฝาเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบสัญลักษณ์โตโยต้ามีครบนะครับ ก็นะครับ ให้ดูก่อนแล้วก็ผมให้ฟังเสียงเครื่องแบบเบาๆนะครับสักครู่ เครื่องเดินปกตินะครับ เสียงไม่ดัง อันนี้ดังเพราะคอมแอร์นะครับ เพราะว่าแอร์ทำงานอยู่ เพราะค่อนข้างอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของราคากันว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตฝากระโปรงลงแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของราคากันนะครับ ผมย้ำสเปคกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2013 รุ่น 1.5E นะครับ รุ่น 1.5E มี Airbag นะครับ คันนี้ก็ สงวนราคาอยู่ที่ 269,000 บาทครับ 269,000 บาทครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดเลยครับ 269,000 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0616249385 หรืออีกเบอร์ 0961870108 นะครับ ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดการติดต่อต่างๆ หรือข้อมูลรถเนี่ยผมจะลงไว้ด้านล่างของ description นี้นะครับ หรือข้อมูลอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดในข้อมูลต่างๆ ขออภัยไว้ที่นี่ด้วย แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดจริงๆนะครับ แล้วก็ผมจะได้รู้เนาะ ผมอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับ ก็จะให้มิกกี้เขาเข้าไปตอบบ้างไปอ่านบ้างนะครับ แล้วก็ ลากันจริงๆแล้ว ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่ง กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผม AE23 ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ